เสียงของสายฝน ที่กำลังตกลงมาอยู่ปล่อยๆ กับลมเย็นๆ ที่พัดผ่านมาบางเบา เข้ามาในตัวบ้านหลังน้อย หลังเล็กกระทัดรัดของน้ำ สาวใหญ่วัย 40 ปี ที่อยู่ทางด้านท้ายสุดของหมู่บ้าน ที่มันมีบรรยากาศ ที่ดูเป็นส่วนตัวมาก เธอ กับนบ เด็กหนุ่มน้อยวัย 25 ปี ที่เขารูปร่างสูงใหญ่ ล่ำสัน บึกบึน ดูแล้วมาดแมน เขาสูงราว 180 เซนติเมตร ผิวสีแทน ผมสั้นทรง skinhead และกับรอยสัก ที่หลากสีสันไปทั่วทั้งตัวของเขา มันทำให้แม่ม่ายสาวใหญ่อย่างน้ำ เธอลุ่มหลง ในความเท่ของเขามาก บวกกับความแข็งแรง ในวัยหนุ่มแน่น และความอึด ทน นาน ที่นานเป็นพิเศษของเขา มันยิ่งทำให้เธอตกหลุมรักเขา ได้อย่างไม่ยากเลย กับสาวใหญ่ ที่ตกพุ่มไม้มานานหลายปีแล้วอย่างเธอ ที่ทั้งเหงา และว้าเหว บวกกับความต้องการ ความสุขของเธอ ที่มันมีอยู่บ่อยๆ อยู่ตลอดเวลา ตามประสาของแม่ม่ายสาวใหญ่อย่างเธอ เธอกับนบ เด็กหนุ่มน้อย กำลังมานั่งพักอยู่ที่โซฟา ที่แสนจะนุ่มนวล หลังจาก1 ชั่วโมงที่ผ่านมา กับความสุข ที่เกินจะบรรยาย และกับเสียงฝน ที่มันกลบเกลื่อนเสียงทุกๆอย่าง ที่มันเกิดขึ้น กับเสียงของความสุข กับลมเย็นๆ ที่พัดโชยมา นบ เด็กหนุ่มน้อย เขาเอนตัวลงนอนบนโซฟา ด้วยความเหนื่อยล้าเล็กน้อย เขาสบตากับเธอ แล้วยิ้ม ก่อนที่เธอ จะเอื้อมมือไปคว้าเอากล้วยหอม ที่วางอยู่บนโต๊ะ มากินอย่างอร่อยอร่อย น้ำ สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอชอบกินผลไม้ โดยเฉพาะกล้วยหอมทอง ที่เธอชอบกินอยู่เป็นประจำ ที่มันรสชาติหอมหวาน จนเธออดใจไม่ไหว มันเป็นบรรยากาศที่วิเศษมาก กับสาวใหญ่อย่างเธอ ที่มีแฟนเป็นเด็กหนุ่มน้อย ตามสเปคที่เธอชอบ และเขาเอง ก็ตามใจเธอทุกอย่าง ที่เธอขอ เสียงของฝน มันเริ่มที่จะตกแรงขึ้นมาอีกแล้ว พร้อมๆกันกับความสุขอีกครั้งหนึ่ง ของวันหยุด ที่ฝนตกพรำๆในบ้านหลังน้อยของเธอ ที่อยู่ริมท้องไร่ ปลายนา ท้ายหมู่บ้าน ที่มันบรรยากาศ สุดแสนจะโรแมนติก น้ำ สาวใหญ่วัย 40 ปี เธอดูจะมีความสุขมากในวันนี้ กับวันที่บรรยากาศเป็นใจ กับความสุข กับอารมณ์ที่แสนวิเศษ และกับเด็กหนุ่มน้อย ที่เขาหลงไหล และชื่นชอบมานานแล้ว <laughs>